ตกอีกแล้วครับผม ฝนมาแล้วครับผม เย็นสบายชื่นใจเลย เย็นคักเย็นแน่จนบ่ได้ไปทางใด <laughs> เฮ้ย จัดหนัก จัดหนัก จัดเต็มอีกแล้ว โอ้ย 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 ตกหนักบ่หนัก นกเพิ่นก็มาส้นฮ่มนำ บ่มีหม่องไปบ่ได้ นกเอี้ยงพี่น้อง เอ้า เจ้าอีไปทางใดมาแม่ <laughs> โอ้ ตกพี่น้อง ที่ไหนตกเหมือนกันบ้าง โอ้ วันนี้เป็นแต่ตกโดนอยู่ครับ เนี่ย ฟ้าบ่ดำ ฟ้าแบบจังซี่ครับ ตกโดนโดน บักกันมืดตื้อๆ มาแป๊บเดียวหนี บักจังซี่นี่ย้านเบิดมื้ออยู่ครับนี่ โอ้ย โอ้ ตกแฮงๆ มา ไปหาจับอึ่งเนี่ยนะเนาะพี่น้อง <laughs> หาไต่ออกไต่อึ่ง สิได้ไต่อยู่ดอกมื้อนี้ เบิ่งทรงแล้ว ของแท้ละมื้อนี้ เอา เล็งเข้ามา เล็งเข้ามา พุ้นล่ะ เล็งเข้ามา เล็งเข้ามาแล้วเว้ย อีก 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 โอ้ มักย่อง คนมักย่องด้วยนี่ พุ้นล่ะ เอ้ย ถือลงมาคักๆ <laughs> ตกลงมาคักเลย เอา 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 เฮ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งกันเลยบัดนี้ เอา เอา บัดนี้ เอ้ย วานฟ้าฮั่วบัดนี้ กาก กาก กากเลยพี่น้อง วานฟ้าฮั่วปะ เออ คักแน่ ปาด กำลังแฮงพี่น้อง น้ำไหลกากกากเลย ตามมาตรงน้ำไปตะล่างรถบ่ ตามมาตรงน้ำไปตะล่างรถพี่น้อง ก็บ่เปียงน้ำ ประหยัดน้ำเฮาได้อยู่เด้ ทราบไหมเนี่ย ทราบดับไง ตรงน้ำ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด ฮะ โอ้ย น้ำสิท่วมคอกไก่ล่ะบัด เฮ็ดจั่งใดสิดันได้ คอกไก่ก็เกิดบ่มีหม่องอยู่พี่น้อง น้ำขังเต็มโอนโยนนี่ ขาดห้าเที่ยหกเที่ยเลย ไปดันออก โอ้ย อันออกทางหุ่นไก่ตัวนั้นก็สิเปียกแล้วบัด เที่ยมาตรงเข้าพี่ ว่าให้เอาฮาวเหล็กไปลายนี่ว่าซั่น บ่เชื่อความคิด เนี่ย ว่าเหล็กมัดไปเนี่ย ค่อยไปทางพุ้น น้ำมันไหลลงพุ้นว่าซั่น แบบนี้ท่วมไก่พอดี หนาวเลย โอ้ย แฮงคักแฮงแน่บัดนี้ โอ้ย ได้ไปไต่อึ่งแท้ละมื้อแลง จวดจาดฟาดบึ้มกันพี่น้อง จั่งซี้เนี่ยออกแท้บัดนี้ แบบนี้นะบ่เหลือ ได้ไปจับแท้แน่นอน พอดีมื้อนี้บ่ได้ไปเฝ้าร้านพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปร้าน ฝนก็ตกหนัก โอ้ ฝนแฮง โอ้ ตื้นลงมาแฮงเลย กากกากกากว่ะ เอา ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนี่กัน เอาน้ำออกจากไก่กัน